โอเคครับสวัสดีครับนี่เจช่างแมวครับวันนี้นำเสนอแนวทางการแก้ปัญหา แอร์ SAIJO รุ่นเก่าน้ำหยดนะครับมาดูปัญหากันเดี๋ยวช่างแมวแกะล้างแล้วล่ะแกะแล้วนะครับแต่ยังฉีดไม่หมด SAIJO นะครับนี่แกะอย่างนี้เลยนะครับ แกะฝาอะไรออกมาดูปัญหา ไอ้รางหน้าไม่ค่อยมีปัญหานะครับรางหน้านี่รางนี้ ไม่ต้องกลัวครับตรงนี้ถอดมาได้หรือไม่ถอดออกมาไม่ได้ตรงนี้ยกมาได้อยู่ นะครับรางนี้รางนี้จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องตันอะไรเท่าไหร่หรอก เพราะว่าช่างจะฉีดล้างออกประจำอยู่แล้วนะรางหน้า ปัญหานะครับ น้ำหยดนี่ ก็คือรางด้านหลัง ที่มาชี้จุดให้นะครับ นี่ต้องถอดเอียงมาอย่างนี้เลยนะครับหรือผมก็ลอกออกนะครับ หรือว่าไม่ถอดก็ได้ครับ ปัญหาก็คือตรงนี้นะครับตรงนี้นี่ เห็นก่อนตรงนี้นะต้องฉีดด้วยนะฉีดน้ำตรงนี้นะครับ ตรงนี้หนึ่งนะครับ สองตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้จะมีน้ำออกเหมือนกันนะครับฝั่งนี้ฝั่งขวา ที่ฝั่งซ้ายนะตรงนี้เนาะ ที่มีรูอยู่ แล้วก็ต้องง้าง ง้างออกมาด้วยง้างมาอย่างนี้นะครับเอียงมาอย่างนี้ ให้เห็นภาพก่อน พูดง่ายเหมือนล้างใหญ่นั่นแหละ นี่ไม่ฉีดไปบางส่วนนะครับ มาดูปัญหาที่น้ำหยดกันส่วนมากก็คือรางนี้ ที่ช่างฉีดถ้าหัวรางไม่เล็กเนี่ย ถ้าคือฉีดผ่านตรงนี้ มันจะได้อยู่นะครับนี่ เนี่ยฉีดตรงนี้ก็เนี่ยจะลงรางนี่อยู่ เนี่ยปัญหาเนี่ย คือรางด้านหลังบางทีฝุ่นมันเกาะตรงนี้ครับ เกาะแล้วน้ำมันล้นนะครับ นี่เขาก็ทำไว้ลึกอยู่แต่ว่านานๆไปมันฝุ่นจะเต็มนะครับ เนี่ยอันนี้ยังไม่ได้ฉีดล้างนะครับ นี่นะให้ดูก่อน ข้างหลังตันก็คือตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ ที่ว่าลมเย็นออกลมเย็นเป่าไม่ออกนะครับคือตรงนี้นะฮะที่ตัน ตรงนี้นะครับส่วนมาก ข้างหน้านี่จะเกลี้ยงเกลากันนะครับส่วนมาก ข้างหน้านี่จะสะอาด ปัญหาก็คือตรงนี้ ด้านหลัง แล้วก็ถาดด้านหลังนะครับที่ว่า จะไม่ค่อยได้ฉีดล้างกันนะครับปัญหา เป็นทุกยี่ห้อนะครับ ไม่ใช่ว่าจะ SAIJO อย่างเดียวนะครับ เป็นทุกยี่ห้อนะครับ เป็นทุกยี่ห้อใช่ไหมยืนยันว่าเป็นทุกยี่ห้อ ยังไงขอล้างก่อนนะครับขอ ให้รู้วิธีแก้นะครับแล้วก็ฉีดนี่ นี่ก็เดี๋ยวก็ฉีดล้างนะครับต้องเอียงมาอย่างนี้นะครับ ก็แล้วแต่ไม่ต้องตัดล้างนะครับเอียงออกมาล้างก็พอนะครับ หลายช่างชอบตัดออกมาล้างกันนะครับที่ช่างแมวเห็น แล้วก็บอกลูกค้าว่าต้องตัดออกมาล้างนะครับ เราใช้วิธีเอียงออกมาล้างก็ได้นะเอียงท่านี้ไม่ต้องตัดนะครับ เอียงออกมาแล้วก็ จับปั๊มนะ ปั๊มก็ให้เป็นหัวเล็กนะครับหัวเล็กจะเข้าได้ หัวเล็กๆอย่างเงี้ยมันฉีดได้ไม่ต้องถอดก็ได้บางที ถ้าไม่เอาผงก็ลอกออกถ้ารางเงี้ยก็นานๆทำทีนะไม่ต้องทำบ่อยๆท่านี้ เพราะรางมันไม่ได้ตันง่ายๆ เพราะตอนนี้พี่เขาถามแล้วใช้มาประมาณ 7-10 ปีนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าทนมากแล้วนะครับ SAIJO 2004ที่ว่ามี ปัญหา 10 ปีก็ถึงแก่กาลเวลานะครับ SJ-W25 แหละ S-QF1 นั่นแหละ โอเค นี่ก็ยังไม่ได้ฉีดนะเดี๋ยวต้องฉีดกัน ให้ดูก่อนว่ามันตันตัวนี้นะด้านหลัง ถ้าเจ้าแมวบอกว่าตันด้านหลังก็คือตรงนี้นะตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็รางหลัง ด้านหน้าส่วนมากสังเกตนะครับเนี่ย ด้านหน้าส่วนมากจะไม่สกปรกนะครับ มันไปส่องไฟดูได้เลยส่วนมาก จะสะอาดนะเวลาล้างก็ด้านหน้าส่วนมากจะเน้นด้านหน้าอยู่แล้วเพราะด้านหลังถ้าฉีดมากน้ำจะหยดนะครับ จะโดนลูกค้าบางบ้านต่อว่านะครับ ว่าล้างแล้วน้ำหยดช่างอื่นมาล้างน้ำไม่หยดนะครับ ทำไมช่าง เนี่ยมาล้างน้ำหยดจังเลยนะครับมันล้างไม่เหมือนกันนะครับแต่ละช่าง ก็ลองดูนะครับ เผื่อใครเจอปัญหาแอร์น้ำหยดนะครับ หรือว่าหยด ออกตรงกลางออกด้านหน้าก็แล้วแต่นะครับถ้ามันตันรูน้ำทิ้งก็หยดครับ หยดออกจากด้านหลัง แล้วก็โผล่มาตรงนี้นะจะไหลมาตรงนี้ หรือว่าน้ำยาขาดก็เป็นนะฮะน้ำยาขาดหรือน้ำแอร์รั่วก็เป็นเหมือนกันเป็นน้ำแข็งก็หยดเหมือนกันนะครับ เป็นไปได้หลายอาการ แต่ที่นี้ต้องล้างหลังต้องสะอาดก่อนนะฮะล้างตัวนี้ หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปและช่างเกาใหม่ ในการแก้ปัญหาแอร์ SAIJO DENKI น้ำหยดนะครับสวัสดีครับสู้ๆครับขอบคุณครับไม่ต้องที่รับชมงานยังไงก็ไม่ต้องตัดรางนะครับ เอียงออกมาล้างแทนนะครับ เพราะว่าถ้าตัดรางนี่ค่าใช้จ่ายจะสูงนะครับ หลายๆช่างชอบตัดรางกันนะครับ แต่ลูกค้าจะไม่ไหวเอานะครับ